การบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับมี ท่านคณบดีคณะวิศวกรรม ครับแล้วก็ท่านอาจารย์สื่อมวลชนแล้วก็ น้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้เนี่ย ต้อง มีความรู้สึกว่ามีความปลื้มใจอยู่ นิดๆนะครับว่าอย่างน้อยคือ ผมเองก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่เป็นลูกแม่นนทรีย์นะฮะ จบไปน่าจะ30กว่าปีมาแล้วครับ ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ โครงงานในการพัฒนาทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับทาง MEKTEC ร่วมกันนะครับ อยากจะเท้าความอีกนิดนึงว่า ทำไมเราถึงคิดที่จะเริ่มมีโครงการนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะ อย่างที่ถ้าทุกท่านได้ดูในวิดีทัศน์เนี่ยว่า เราครบรอบ30ปีจริงๆแล้วก็คือเมื่อพฤศจิกาเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ30เราอยู่ที่นี่มา30ปีแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นปีที่31แล้วนะฮะ บริษัท MEKTEC คือผลิตชิ้นส่วนที่เมื่อกี้อาจารย์ดำรงบอกครับว่าก็เป็นเราเรียกว่าเป็นตัว flexible printed circuit นะครับเป็นเขาเรียกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบยืดหยุ่นนะฮะซึ่ง ไอตัวชิ้นส่วนลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันอยู่กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมด นะครับ โดยมีหลักแล้วอย่างที่เรา supply ให้เขาเป็น อย่างพวกฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยฮะก็ ใช้ อุปกรณ์ที่เรา ชิ้นส่วนที่เราผลิตอย่างนี้นะครับแล้ว ใครจะรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นแหล่งผลิต ฮาร์ดดิสก์ เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ก็แล้วนโยบายของรัฐบาลในล่าสุดเนี่ย ได้ประกาศแล้วครับว่าจะเป็น PCB Hub ของอาเซียนของเอเชีย เพราะฉะนั้น ในวันข้างหน้าเรื่องของตัว PCB หรือว่าจะเป็นตัว FPC ที่เราเรียกว่า Flexible Printed Circuit เนี่ย มันจะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยไปไกลมากๆนะครับแล้วก็ เราอยู่มา 30 ปีเนี่ย เราพบว่าในระยะ 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ การทำธุรกิจมันเริ่มมีความยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไวมากนะครับ ในสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่ามันอาจจะ ขึ้นเป็นลักษณะเป็นเส้นกราฟเป็นเส้นตรงนะครับแต่วันนี้การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยเขาว่า กราฟมันขึ้นเป็น exponential แล้ว นะครับ3 ปีที่ผ่านมาไวอย่างมากๆในขณะที่คู่แข่งนะครับในธุรกิจนี้ก็ เริ่มจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เรื่องของตัว global policy เนี่ยเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ China Plus ต่างๆ ก็ เริ่มมีสภาพแวดล้อมธุรกิจเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้วันนี้การทำธุรกิจเนี่ย ต้องแข่งขันกันสูงขึ้นอย่างมากๆนะครับ จึงเป็นที่มาว่า คำว่า ขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กรของประเทศเนี่ย ต้องหันมา พิจารณาแล้วก็ทำให้มันจริงๆจังๆ ให้มากขึ้นนะฮะ MEKTEC เองเราก็ได้พิจารณาครับว่า เราควรที่จะหันมา มองเรื่องบุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เทคโนโลยีเนี่ย มันจะไปไวก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายก็คืออยู่ที่คนนะครับ ถ้าคน ไม่ดีจริงไม่เก่งจริงนะครับ เทคโนโลยีที่พูดถึงวันนี้ก็คงจะไม่ได้ไปถึงไหน นะครับ เพราะฉะนั้น รากเหง้าของ คำว่าขีดความสามารถในการแข่งขัน ผมยังมองว่า บุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ จึงเป็นที่มาถึงว่าทำไมวันนี้เราถึง หันมามอง สร้างความร่วมมือกับทางมหาลัยนะครับ แล้วก็ได้มีการจริงๆแล้วตอนเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้มีการเริ่มมีการติดต่อกับทาง อาจารย์วีรชัยนะฮะ ให้เริ่มการบอกว่าเรามีโจทย์อย่างเงี้ยอาจารย์ช่วยเข้ามาดูว่า มี อะไรบ้างที่เราจะสร้างความร่วมมือกันได้บ้างนะครับ ก็เป็นที่มาถึง3โครงการที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ณรงค์ได้พูดถึงไว้นะครับ
เนี่ยค่ะทำไมถึงเหตุผลที่ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรอะค่ะ
ครับก็คือจริงๆแล้วอย่างที่จุดเริ่มต้นเรามี จุดประสงค์ที่อยากจะ หาความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรนะฮะทั้งทางบริษัทกับทางมหาลัยเนี่ยอันนี้โจทย์ที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ได้กล่าวมาข้างต้นไปแล้วนะฮะเราก็ มาปรึกษากับทางอาจารย์ทางมหาลัยเกษตร ซึ่งเราก็พบว่าทางมหาลัยเกษตรเนี่ยมีความพร้อมทางด้านบุคลากรนะครับทั้งความพร้อมทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของห้องแลบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เราก็เชื่อมั่นว่านะครับว่า ความร่วมมือ ที่เราคิดว่า อยากจะบรรลุวัตถุประสงค์เราในวันข้างหน้านี้น่าจะประสบความสำเร็จได้ นะครับ
แล้วเราจะทำให้ผลลัพธ์นั้นมันเกิด เป็นเกิดจริงในหน้างานได้ยังไงอะ
ครับผลลัพธ์ที่เกิดจริงหน้างานคือเรามีความคอนเซ็ปต์ว่าเราอยากจะเห็นเทคโนโลยีจากการผลิตจริงครับกับห้องเรียนจริงเนี่ย มันเกิดการเชื่อมโยงเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น MEKTEC Classroom เนี่ย ผมเชื่อได้ว่ามันจะเป็นประตูเชื่อมนะครับจากคำว่าเทคโนโลยีจริงกับการเรียนรู้จริงนะครับ แล้วเราก็ได้เรียนเชิญอาจารย์นะไป ดูหน้างานกันจริงๆครับว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันจะพัฒนาและมันจะเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมได้จริงใช่หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะต้องเกิดผลลัพธ์ได้จริงนะครับ
แล้วทาง MEKTEC มีแผนที่จะขยาย โครงการนี้ในระยะกลางหรือระยะยาวบ้าง
อ๋อครับ ก็เชื่อได้เลยครับว่าถ้าผลลัพธ์ที่ เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำเร็จจริงนะฮะ อันดับแรกคือการขยายสู่ในรายการผลิตอื่นนะครับเราขยายไปแน่นอนนะครับแล้วก็ในกลุ่มบริษัท MEKTEC เนี่ยเราเป็น worldwide นะฮะเราสามารถที่จะนำไป present นำสามารถที่จะไป เผยแพร่ให้กับกลุ่มบริษัทในองค์กรได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาคยุโรปทางภาคจีนทางภาคอื่นต่างๆเหล่านี้เรามีเป็น global engineering meeting เนี่ยเราไปเผยแพร่เขาได้หมดเลยเพราะฉะนั้น ก็เชื่อได้อีกอันคือว่ามันจะเป็นการช่วยกันยกระดับนะครับวิศวกรของไทยครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้น
อยากให้ท่านรองฝากทิ้งท้ายกับสำหรับ MEKTEC